พระพุทธเจ้าท่านพ้นทุกข์ก็เพราะศีลสมาธิและปัญญา คำที่พระพุทธเจ้าสอนทั้งหมดก็สอนให้เห็นศีลสมาธิและปัญญาพระสงฆ์ก็คือผู้สมบูรณ์ด้วยศีลสมาธิและปัญญาเราเห็นศีลสมาธิปัญญาที่เป็นข้อปฏิบัตินำออกจากทุกข์ในชีวิตเป็นจริงแค่ไหน เนี่ยนะในชีวิตที่เป็นจริงนะ จากอาศัยการฟังจากอาศัยการศึกษาพระธรรมคำสอน กุศลธรรมเหล่านี้เราเพิ่มพูนขนาดไหนที่จะนำเราออกจากทุกข์ มันอันนั้นก็เป็นลักษณะอริยทรัพย์นะอยากให้อริยทรัพย์เหล่านี้เพิ่มพูนกันจริงๆเพราะผู้ที่มีทรัพย์ก็ไม่เดือดร้อนนะไม่เดือดร้อนไม่ตกไปในอบายทุกขติวินิบาตแต่สัตว์ทั้งหลายที่ตกไปสู่อบายทุกขติวินิบาตเขาไม่มีอริยทรัพย์เลยไม่มีศรัทธาไม่มีศีลไม่มีสุตะไม่มีจาคะไม่มีปัญญาฉะนั้นเราเรียนพระธรรมเนี่ยนะอย่าเน้นเรียนให้จบเล่มจบตัวหนังสือจบสูตรแต่ว่าอยากให้เน้นเรียนเพื่อเพิ่มพูนศรัทธาเพิ่มพูนศีลเพิ่มพูนหิริโอตตัปปะเพิ่มพูนสุตะเพิ่มพูนจาคะเพิ่มพูนปัญญาเพิ่มพูนสติปัฏฐานเพิ่มพูนสัมมาปัฏฐานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์และองค์มรรคเพื่อทำให้แจ้งอมตะนิพพาน เพื่อแจ้งธรรมะที่สงบระงับดับวัฏทุกข์โดยประการทั้งปวงอันนั้นคือสาระที่เราพึงได้จากพระพุทธเจ้า ช่วงหลังมาก็มาคิดว่าพระพุทธเจ้านี่ทิ้งมรดกไว้เยอะมรดกทางธรรมเนี่ยนะมรดกคืออริยทรัพย์เนี่ยทิ้งไว้เยอะมาก เราจะเอาอริยทรัพย์ของพระองค์ไปใช้ได้อย่างไรนะโยมไปช่วยคิดดูนะอาจจะเล่าให้ฟังบ้างว่า พระพุทธเจ้ามีศรัทธาเยอะมากเราจะขอเอาศรัทธาของพระองค์ไปต่อได้อย่างไง พระพุทธเจ้ามีศีลเยอะมากเราขอแบ่งเอาศีลของพระองค์มาได้อย่างไร พระพุทธเจ้ามีหิริโอตตัปปะมากเราขอแบ่งหิริโอตตัปปะมาได้อย่างไงพระพุทธเจ้าเป็นพหูสูตรที่ร่ำเรียนมากทั้งโดยปริยัติและโดยปฏิเวทโดยการพิจารณามาก เราทำยังไงเราจะได้ไปบ้างพระองค์นี้เป็นผู้ที่เสียสละจาคะทั้งวัตถุภายนอกและก็กิเลสภายในเนี่ยนะเราทำยังไงบ้างเราจะเอาอย่างนั้นได้บ้าง พระองค์เป็นผู้มีทรัพย์คือปัญญามีแสงสว่างคือปัญญาเนี่ยหาที่สุดไม่ได้ทำยังไงเราจะแบ่งแสงสว่างมาให้สว่างบ้าง ในโลกที่มืดมิด มืดไม่มืดก็ไม่รู้ ลืมตาเห็นแต่สีแต่ไม่เห็นอริยสัจเนี่ยมันมืดขนาดนั้นก็แล้วกัน นี่ต่อไปทรัพย์ของพระองค์คือสติปัฏฐานก็เยอะเนี่ยนะกายานุปัสสนาก็มีตั้ง14บัพพะเวทนา9จิต16ธรรมะตั้ง5บัพพะแต่ละบัพพะก็ขยายออกไปอีกทำยังไงจะขออริยทรัพย์คือสติปัฏฐานจากพระองค์ได้บ้าง นะแบ่งทรัพย์เหล่านี้จากพระองค์คือสติปัฏฐาน แบ่งทรัพย์คือสัมมัปปธานมาจากพระองค์ แบ่งทรัพย์คืออิทธิบาทมาจากพระองค์แบ่งทรัพย์คืออินทรีย์ทั้ง5จากพระองค์แบ่งทรัพย์คือพละห้าแบ่งทรัพย์คือโพชฌงค์แบ่งทรัพย์คืออริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์8จนแทงตลอดเรียกว่าจนมั่งคั่งที่สุดคือทำให้แจ้งพระนิพพานทำยังไงเราจะแบ่งของพระองค์มาได้อย่างนั้นเราก็มาค้นดูนะว่าปริยัติธรรมเหมือนลายแทงที่บอกขุมทรัพย์ใครได้กองโตกองไหนก็ดูว่าแต่ละสูตรนี้เราได้ทรัพย์เท่าไหร่ มันตั้งคำถามว่าจากสูตรนี้เช่นพระสูตรที่ผ่านมาที่เราเรียนเนี่ยแต่ละสูตรเราได้อริยทรัพย์เพิ่มเท่าไหร่ได้ทรัพย์คือโพธิปักขิยธรรมจากพระพุทธเจ้ามาเท่าไหร่ถ้าคิดอย่างนี้ถามว่าควรคิดหรือไม่ควรคิด เอ้านี่เรียนด้วยความโลภสิเนี่ย โลภหรือไม่โลภเอาก็เรียนจะเอาอ่ะเรียนจะเอามันไม่ใช่โลภเหรอ แล้วไม่โลภทำไมจึงเรียกว่าไม่โลภ ก็เรียกว่าเรียนแบบผู้มีศรัทธาเนี่ยนะเรียนแบบผู้มีศรัทธาเนี่ยนะมันเรียนแบบผู้มีฉันทะเป็นฉันทาธิปติอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าโลภถ้าลักษณะของโลภนั้นหมายถึง ความติดข้องในมหาภูตเนี่ยนะ ความทะเยอทะยานความต้องการในมหาภูตเดี๋ยวจะมีสูตรข้างหน้าเรียกเอาธรรมะมาทำการค้า แต่อันนี้ไม่ใช่ นะเดี๋ยวสูตรต่อไปเรียกเอาธรรมะมาทำการค้าแต่ลักษณะที่กำลังพูดถึงอยู่นี้เป็นการเรียนเพื่อเพิ่มพูนอริยทรัพย์เหมือนอย่างว่าคนที่เดินทางที่เต็มไปด้วยภัยเนี่ยนะเขาจำเป็นต้องรวบรวมทรัพย์เพื่อเดินข้ามพ้นจากที่ที่มันมีภัยเนี่ยนะเหมือนอย่างว่าใครที่จะข้ามจากฝั่งหนึ่งไปสู่อีกฝั่งหนึ่งจำต้องอาศัยเรือและแพ ทีนี้เรือเนี่ยนะถ้าเราอาศัยเรือเข้าไปเราก็ต้องเสียค่าโดยสารใช่ไหม เราก็ต้องเก็บรวบรวมทรัพย์เพื่อเป็นค่าโดยสารทีนี้ถ้าไม่มีเรือให้โดยสารเราต้องสร้างเรือขึ้นเองเนี่ยนะสร้างเรือขึ้นเองในใจของเราเนี่ยจะต้องรวบรวมทรัพย์ขนาดไหนจึงจะสร้างเรือแต่ละลำนั้นสำเร็จมันกุศลธรรมที่นำออกจากทุกข์นั้นเป็นการรวบรวมพระพุทธเจ้าบอกว่าเราไม่สรรเสริญการหยุดอยู่แห่งกุศลธรรม จะกล่าวไปยายถึงกุศลธรรมถอยลงพระองค์เนี่ยมีแต่สอนให้เพิ่มขึ้นถ้าเราศึกษาแล้วกุศลธรรมบางทีก็ฟังมาจนชำนาญว่ากุศลกุศล แต่ว่ากุศลคืออะไรล่ะคะเนี่ย กุศลคือศรัทธาเราเพิ่มไหมกุศลคือศีลกุศลคือหิริโอตตัปปะกุศลคือสุตตะจาคะปัญญาหรือโพธิปัจจยธรรมเป็นต้นเนี่ย เพิ่มขึ้นไหมถ้าเพิ่มขึ้นก็แสดงว่าเราก็ นับเป็นผู้สมควรที่จะออกจากวัฏฏะได้ แต่ถ้ากุศลคือศรัทธาเป็นต้นไม่เพิ่มขึ้นเลยตรงกันข้ามกับศรัทธาคืออะไร คือความเศร้าหมอง ไม่มีศรัทธาก็คือความเศร้าหมองตรงกันข้ามกับศีลก็คือ ทุจริตเนี่ยนะทุจริตตรงกันข้ามกับหิริโอตตัปปะก็คือ ไม่ละอายต่อความชั่วไม่เกรงกลัวต่อบาปตรงกันข้ามกับสุตะคืออะไร ก็ฟังเดรัจฉานกถาเป็นต้นตรงกันข้ามกับจาคะ ก็มัจฉริยะในวัตถุภายนอก เกลือกเกลื้ออยู่ด้วยบาปภายในตรงกันข้ามกับปัญญา มืดหมดเลย <laughs> อวิชชาเต็มไปหมดเลย อริยสัจก็มันนึกไม่ออกว่าเป็นยังไงอดีตก็ไม่เข้าใจอนาคตก็ไม่รู้เรื่อง ทั้งอดีตทั้งอนาคตก็งงไปหมดเลย คิดแล้วมีแต่ความสงสัย นะปฏิจจสมุปบาทปัจจัยการเหตุผลไม่เข้าใจซากอย่างอันนี้เป็นลักษณะของผู้ที่ ไม่มีปัญญา มันสรุปว่าการศึกษาพระธรรมเนี่ยตั้งเอาไว้เลยว่าแต่ละสูตรเราเพิ่มพูนอริยทรัพย์ได้อย่างไร แต่ละสูตรเพิ่มพูนโพธิปัจจยธรรมได้อย่างไรเพราะธรรมเหล่านี้พระองค์บอกว่านิยานิกธรรมเทศนาธรรมที่นำออกจากทุกข์เนี่ยนะถ้ากุศลเหล่านี้ไม่เพิ่มขึ้นแปลว่าเรานี่ต้องอยู่ในทุกข์อีกนานจะต้องอยู่กับกองทุกข์จมอยู่กับห้วงแห่งความทุกข์ถ้ากุศลธรรมเหล่านี้เพิ่มพูนยิ่งขึ้น กุศลธรรมที่นำออกจากทุกข์นี้ก็มีมากขึ้น